ไอ้ปอนไม่เห่าเลยครับ ซุ่มเลย เขาก็ตกใจไม่รู้เอางวงฟาดมันนะขากระเพกเดินสามขานั่นเฮ้ยหมาข้างล่างโดนแล้วนั่น สงสัยวันนี้อารมณ์ไม่ดีดูดิ นะ หมาข้างล่างร้องลั่นเลยอะ ไหนดูดิ เฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปใกล้วันนี้สงสัยตกมันเมื่อวานร้องอะนะหมาร้องลั่นเลย เอาแล้วเว้ย วันนี้กระถินอารมณ์ไม่ดีเลย ไอ้ปอน เฮ้ยจริงเหรอปอนหือ <laughs> เฮ้ยไอ้นี่นี่เล่นสไลด์ครับเล่นสไลด์ครับ เฮ้ยไปไหนละ โอ้ยยืนเฝ้าพื้นที่เลยครับ นี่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 ครับนี่ครับ อะไรครับมีกิ้งอ๋อไอ้กิ้งมันมาไงครับอ๋อมันมาแล้วอ๋อเดี๋ยวเตะกิ้งเลยอ่ะโอ้ยเก่งเว้ยเก่งเว้ยเฮ้ยหมาร้องลั่นเลยเว้ยวันนี้กระถินอารมณ์ไม่ดีนะ หนุนนอนเฝ้าแล้วไอ้ปอน ไปไหนละนวล อืมแล้ววันนี้กระถินเล่นหมดทุกตัวเลยครับปอนอย่าเข้าไปใกล้ขนาดนั้นนะลูก วันนี้สงสัยอารมณ์ไม่ดีว่ะ ฮะตกมันหรือเปล่า ปกติเขานั่นนะนี่เหลือที่สามขาแล้วเหลือสามขา